สวัสดีครับเพื่อนๆชาว STARSEED ทุกคนครับก็กลับมาพบกับผมเอสเดพาอีกครั้งครับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะพาไปลุยบอสโลกกันนะก็จริงๆแล้วผมทำไปคลิปนึงแล้วล่ะแต่ว่าผมอัปเดตใหม่นะครับเป็นคลิป V2 แล้วกันเนาะสำหรับการตีบอสโลกแกนสีฟ้านะครับสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการฟาร์มเกมมือถือนะครับอย่างเช่นเกม Seven Knights Idle Adventure เนี่ยหรือว่าจะเป็นเกมมือถืออื่นๆที่ต้องการเวลาในการฟาร์มเยอะมากแต่ว่าเพื่อนๆไม่สะดวกในการเปิดมือถือหรือว่าต้องเปิดคอมพิวเตอร์เนี่ยวันนี้เนี่ยผมขอเสนอ UgPhone ครับ UgPhone เป็นแอปพลิเคชันที่จะช่วยเพื่อนๆเนี่ยสามารถฟาร์มเกมโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องเปิดตัวมือถือหรือว่าไม่ต้องเปิดตัวคอมพิวเตอร์เนี่ยค้างไว้ครับเพราะว่าตัวแอปเนี่ยจะเป็นระบบของคลาวด์ครับเสมือนว่าเราเนี่ยไปเช่ามือถือเอาไว้กับเพื่อนแล้วก็ฝากเพื่อนเนี่ยเปิดฟาร์มเอาไว้แม้ว่าตัวคอมของเราเนี่ยหรือว่ามือถือของเราเนี่ยจะปิดไปแล้วตัวเกมก็ยังจะฟาร์มอยู่นะถ้าเพื่อนๆเนี่ยไม่อยากเปลืองค่าเน็ตค่าไฟหรือว่าไม่อยากให้โทรศัพท์แบตเสื่อมเนี่ย UgPhone เนี่ยก็ช่วยตอบโจทย์ตรงนี้ได้ครับราคาเริ่มต้นนะครับจะเริ่มเพียงวันละ10 บาทเท่านั้นตัวแพ็กเกจที่แนะนำนะครับอยากจะเพื่อนๆเนี่ยได้ลองใช้ตัวของ GVIP ดูก่อนนะจะมีราคาแพงกว่าตัวของปกติเนี่ยนิดนึงครับคือวันละ2 บาทเท่านั้นเองแต่ว่าจะได้รับความเสถียรแล้วก็สเปคที่ดีกว่านะยังไงถ้าใครสนใจนะครับอยากจะดาวน์โหลด UgPhone นะก็สามารถดาวน์โหลดได้เลยที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ครับเพื่อรับส่วนลด 20 บาทได้เลยนะและหากเพื่อนๆสนใจเติมเงินเกมมือถือนะครับแบบถูกกว่าเติมเองนะก็แนะนำนี่เลยครับ Elastic Shop ครับเป็นร้านให้บริการเติมเกมมือถือในราคาที่ถูกกว่าเติมเองแค่เพื่อนๆนะครับทักไปที่ Facebook หรือว่า Line @Elastic Shop นะแล้วแจ้งว่าต้องการเติมเกมมือถือเกมไหนนะครับแล้วก็บอกแพ็กนะครับที่คุณต้องการทางร้านเนี่ยจะเข้าไปเติมให้แบบประหยัดเลยนั่นเองนะผมเองเนี่ยใช้บริการมากว่า2 ปีแล้วครับใครที่สนใจก็ทักไปได้ที่ Facebook นะครับหรือว่า Line @Elastic Shop ได้เลยครับ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ตัวทีมกันก่อนเนาะทีมเนี่ยผมไปอัปเดตตัวละครสมาชิกเพิ่มเติมมาแล้วคราวนี้เนี่ยมาในเวอร์ชั่นของตัวละครที่มีความเชี่ยวชาญในส่วนของการตีบอสโลกมาด้วยนะครับก็คือตัวเฟอร์เรลนะแล้วก็มีตัว sub boss อย่างอิโนะนะครับเข้ามาแล้วตอนแรกเนี่ย setting ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับตอนนี้เนี่ยไปจูนมาได้แต้มขึ้นมาจากเดิมเนี่ยหลายล้านเลยนะจากที่ไม่ได้อัปเดตอะไรเพิ่มเติมเลยครับเดี๋ยวเรามา recap skill กันสั้นๆดีกว่านะครับก็จะมีในส่วนของแพทริเซียนะครับจะเป็น damage หลักของทีมครับแล้วก็จะมีในส่วนของอีตัสนะครับตัวนี้จะเป็นตัวแท้งเปิดโล่ให้ทีมนะครับช่วยเพิ่มความถึกให้กับทีมได้เอริกะนะครับผมนะเอริกะจะเป็นตัวช่วย boost damage วงกว้างนะครับแล้วก็แปะสถานะแต่ว่าผมเนี่ยไม่ได้ใช้ combo ในส่วนของการเพิ่ม damage DoT ให้กับตัวแพทริเซียแล้วนะครับตอนนี้ย้ายมาเล่นเป็นบลอสซัมแล้วนะครับก็จริงๆเอริกะจะเปลี่ยนออกเป็นตัวอื่นก็ไม่ได้แย่อะไรนะแล้วก็จะมีตัว heal นะครับมีฮาโรน่าครับตัวนี้ก็เพิ่มแรงโจมตีเยอะมี heal ดีเฟอเรลครับเฟอเรลเนี่ยจะเป็นตัวที่มีความเชี่ยวชาญในส่วนของบอสโลกนะจะมี buff นะครับอาณาเขตสายฟ้าเนี่ยนะครับแล้วก็แจก buff ต่างๆเนี่ยให้เพื่อนในทีมด้วยรวมถึงบอสซัมของเฟอเรลเนี่ยก็จะมีลดต้านทาน damage นะครับรวมถึง ลดต้านทาน damage ultimate นะครับผมนะทำให้ ultimate ของทีมเราเนี่ยแรงขึ้นด้วย พร้อมกับทำ damage ต่อเนื่องไปเรื่อยๆด้วยได้ครับยูริเซียครับยูริเซียเนี่ยจะเป็นตัว buff ถึกให้ทีมนะ จะมาช่วย counter skill ของบอสให้ skill หนึ่งครับ โดยเราจะใช้ buff ตัวนี้นะครับ buff 8 บิตเนี่ยต้านทาน damage 60%ทำให้เราเนี่ยรอดชีวิตไปได้ มันต้อง combo กับโล่ของอิตัสนะ แต่ว่าบางทีอิตัสเนี่ยอาจจะเปิดโล่พลาดนะครับ บางครั้งก็รีเอาแล้วกัน ตัวต่อมานะครับชาเล่ตัวนี้เป็นตัวลดเกราะนะครับ เพิ่มพลังโจมตี แล้วก็มี heal นิดนึงให้ทีมครับเรโฮตัวนี้เป็นตัวบล็อก skill บอสอีก skill หนึ่งครับ บอสจะมี skill ใหญ่อยู่ 2 ท่านะ โดยใน phase 1 2 3 4 5 6เนี่ยจะมีท่าหนึ่งที่เราใช้เรโฮเนี่ยบล็อกไปเลยได้ แล้วก็ phase 4 5 6 จะมีอีก skill หนึ่งนะครับ เป็น skill อันนี้เดี๋ยวผมเปิด skill บอสให้ดู skill นี้เลเซอร์นะครับ เราจะใช้เรโฮในการบล็อกได้ หรือจะใช้ตัวของยูริเซียก็ได้นะครับ บล็อกได้ 1 ท่า แล้วก็อีกท่าหนึ่งเนี่ยจะมาตอน phase 4 ซึ่งต้องใช้เรโฮหรือยูริเซียนะครับในการบล็อกอีกท่าหนึ่ง โดยส่วนมากแล้วจะใช้ยูริเซียเนี่ยต้องใช้ควบคู่กับโล่ของอีตัสนะครับเพื่อให้มัน play safe เนาะแต่ถ้าเกิดเราใช้เป็นเรโฮเนี่ยมันจะปัด damage ทิ้งไปได้เลย ก็มี 2 skill ใหญ่นะครับคุณก็ต้องเลือกเอา ถ้าคุณไม่มีเรโฮคุณอาจจะเล่นได้แค่ phase 3 phase 4โดยประมาณนะ พอไป phase 4เนี่ยเจอ skill ระเบิดเนี่ยอาจจะไม่รอด แต่ถ้าเกิดคุณมีเรโฮด้วยคุณก็จะไปต่อได้จนถึง phase 6ครับ ส่วนจะทำ damage ได้มากน้อยแค่ไหนเนี่ย อันนี้ก็อยู่ที่การปั้นตัวละครมานะครับว่าปั้นมาดีแค่ไหนนะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับคืออิโนะครับอิโนะเนี่ยจะมีความสามารถในส่วนของ Blossom ครับที่มันจะ buff ตัวเองนะ ตอนแรกเนี่ยผมไม่ได้อ่านลงมาข้างล่างเว้ยผมก็เลยไม่ได้ใช้ Blossom Blossom เนี่ยมัน buff อิโนะคนเดียว แต่อิโนะเนี่ยเวลามันตีธรรมดานะครับใส่บอสเนี่ยมันจะลดเกราะ 30%สูงสุด2 stack ก็คือลดเกราะ 60 มันดีตรงที่ว่ามันเป็นการตีธรรมดาแล้วลดเกราะครับ เท่ากับว่ามันลดเกราะเกือบตลอดเวลาเลยนะ ที่มันเปิด skill นี้มา 8 วิเนี่ยมันก็เหมือนกับลดได้ 8 วิเลยทำให้มันใช้ตรงนี้ได้ดีครับ แล้วก็ damage กระฉูดค่อนข้างเยอะเลย ทีนี้เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าครับ skill ที่ต้องระวังอย่างที่บอกไปนะ มีเลเซอร์ครับ 1 อัน แล้วก็ skill ระเบิดใต้พื้นนะ 1 อัน แผนใช้เป็นแผนเพิ่มเกจนะครับ เกจเร็วนะตรงนี้ S Trigger ผมใช้เป็น Speed โดยผมจะ auto S Trigger เลยนะ เพราะว่าผมจัดทีมมา มันจะมีตำแหน่งที่ค่อนข้างสวยครับ ตรงนี้เนี่ยมันจะมีตัว buff เนี่ยรอบๆข้างของแพทริเซียเนี่ยโดนหลายตัวอยู่แล้ว ก็เลยให้เกมเนี่ย auto ไปเลยจะได้ไม่เหนื่อยจนเกินไป Setting Skill ครับ ผมใช้แพทริเซียเป็น Blossom นะ รอบนี้ไม่ได้ใช้เป็น Awake คู่กับตัวของเอริก้าแล้ว ผมก็ยังงงๆอยู่ว่าทำไมมันแรงกว่านะครับ ส่วนอิตาใช้เป็น Blossom ครับ แจกเกราะครับยูริเซียใช้เป็น Awake buff ถึกครับ ตัวของฮาโรนาผมใช้เป็น Blossom นะ คือเน้นอัด damage ให้กับตัวเดียวพอเลยนะครับ ตัวอื่นช่างมัน เอริกะใช้เป็น Awake เหมือนเดิมครับ และที่เหลือนะครับจะใช้เป็น Blossom หมดเลย ก็จะมีเอริกะกับยูริเซีย 2 ตัวนะที่ใช้เป็น Awake นอกนั้นเนี่ยจะใส่เป็น Blossom ครับ ส่วนเหรียญนะครับก็ไม่มีอะไรมากครับ ตัว damage แพทริเซียเน้นไปที่ Attack กับตีเร็วนะ จะไม่ได้เน้นไปที่ Ultimate Damage ครับ เพราะว่าผมไม่มั่นใจว่า Damage Dot เนี่ยมันนับเป็น Ultimate Damage ได้หรือเปล่า ส่วนนอกนั้นครับก็จะมี อิตัสนะครับผมจะใช้เป็นหลบนะรอบนี้เพราะว่าผมใช้ def แล้วมันยังมีความพลาดเยอะอยู่ก็เลยเอาหลบไปเลยแล้วกันวัดดวงแต่รู้สึกว่าวัดดวงมันได้ดีกว่านะส่วนที่เหลือก็จะเน้นไปที่ความเร็วในการโจมตีซะส่วนใหญ่ครับเพราะว่าเป็นตัวละคร sup เน้นเกรดเร็วๆนะแต่บางตัวเนี่ยผมก็ยังไม่ได้ปั้นมาเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับก็เริ่มมาเนี่ยเดี๋ยวเราจะปิด skill auto ของเรโฮก่อนเลยนะแล้วก็จะรอ cooldown ของ skill 2ของบอสครับที่เป็น skill นี้นะครับผมอีก19วิ18วิเนี่ย skill นี้เนี่ยตอนใช้เนี่ยบอสมันจะก้มหัวนิดนึงนะแล้วก็จะอมแสงสีฟ้าๆเอาไว้แล้วมันจะเงยหน้าขึ้นมาพร้อมกับพ่นพลังใส่เราจังหวะที่มันพ่นพลังใส่เราแหละเราจะกด skill เรโฮนะเพื่อเป็นการกด skill ล่วงหน้าแล้วก็ ทำให้เรามีอมตะนะครับไม่โดน damage นั่นเอง ตอนแรกเนี่ยให้เรารอไปก่อนจนกว่ามันจะหมดเวลานะอย่าเพิ่งไปสนใจหัวบอสตอนนี้นะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยมันใช้ท่าคล้ายๆกัน เราต้องรอให้มันหมดก่อนศูนย์ก่อนนะ ศูนย์ปุ๊บอ่ะทีนี้เราจะดูที่หัวบอสครับว่ามันก้มเมื่อไหร่ก้มแบบมีแสงสีฟ้าตรงปากนะแสงสีฟ้าๆนะ ก้มยังก้มยัง ก้มแล้วเงยหน้าขึ้นมาปล่อยพลังก็เรโฮสวนไปเลยแล้วมันจะมีเลเซอร์ออกมานะครับแบบโหดมากท่านี้แรงมาก หลังจากนั้นมันจะกลับไปติด cooldown นะครับก็รอสักพักหนึ่ง แล้วเราก็จะทำแบบนี้แหละอีกรอบหนึ่งครับตอนที่มัน วนมาอีกรอบอีก19วิซึ่งมันจะข้าม phase พอดีไปเป็น phase 3อะนะตอนนี้ก็ชิวๆไปก่อนได้ครับ เก็บไม้ตรงไม้ตายไปก่อนนะตอนนี้ damage ก็ต่อไป3ล้านนะครับตอนนี้อยู่ phase 2มี3ล้านแล้วมันจะตกประมาณ phase ละล้านกว่าๆได้นะสำหรับ ID ผมนะ เหลือ4วินะครับเดี๋ยวเรามาโฟกัสนิดนึงนะตรงนี้ มันจะข้าม phase พอดีมันจะแรงขึ้นถ้าเกิดพลาดเนี่ยตายแน่นอน2 1 0แล้วแล้วก็โฟกัสที่หัวมันไว้นะ บางครั้งจะดูยากนิดนึงนะครับ ก้มมาแล้วเงยหน้า เงยหน้าเงยหน้ายังโอ้โหติด cutscene เงยหน้าแล้วโอ้ยกดทันไหมเนี่ย ทันไหมโอเคทันอยู่ ตรงนี้เนี่ยผมจะอยู่ skill ยูริเซียไว้แล้วนะครับผมจะกักนะครับที่ phase 3ให้ skill ยูริเซียเนี่ยดองเอาไว้สำหรับใช้ phase 4นะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเข้า phase 4แล้วเดี๋ยว phase 4เนี่ย skill cooldown เนี่ยมันมาแล้วเห็นปะ10วิเนี่ย skill 2เนี่ยเราก็ต้องมาลุ้นแล้วว่ามันจะปล่อยเลเซอร์หรือมันจะปล่อย skill ใต้ตีนนะ ต้องสังเกตดีๆครับสติต้องมาละตรงนี้ ถ้ามันปล่อย skill ใต้เท้าเนี่ยมันจะเป็นวงใหญ่ครับอันนี้เราจะเห็นชัดเจน มา phase ที่4อันไหนมาก่อนดูที่หัวไว้เหมือนเดิม อะไรมาก่อน <laughs> ก้มหรือระเบิด ยังไง cutscene มันก้มมันก้มเงยหน้าขึ้นมาเลโฮเปิดปื๊ด เลเซอร์มาปิ้วๆนะครับไม่โดนนะครับต่อไปก็เตรียมกดยูริเซียเลยเดี๋ยวมันก็คงมาท่าระเบิดละ โอ้มันรอดจะไป phase 5เลยเว้ยรอบนี้ ท่านี้นะครับก็กด skill ยูริเซียได้ตอนช่วงประมาณสักครึ่งครึ่งหลอดก็ได้ มันจะได้มีเวลาเนี่ยในการเปิด buff นานหน่อย แล้วเราก็รอไปกดเรโฮตอน skill เลเซอร์อีกรอบหนึ่งสลับแบบนี้ไปเรื่อยๆจนถึง phase 6ได้เลยครับ เราจะเล่นแค่ยูริเซียกับเรโฮนี่แหละ นอกนั้นเนี่ยสามารถปล่อย auto ได้ เอาเรโฮตายปะโท โอ้โหจบละ อันนี้คือถึกไม่พอนะครับ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยมันจะมีจังหวะที่ยูริเซียกับอิตัสเนี่ยมันโล่หมดพอดีแล้วอาจจะมีแค่ skill ยูริเซียตัวเดียวเนี่ยมันเอาไม่อยู่นะผมไป skip มา phase 4อีกรอบนึงแล้วนะครับ ตอนนี้ก็รอลุ้น skill นะ มันก้มหัวครับ แล้วก็เปิด skill ไม้ตายปืนเข้าไป1ที หลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะระเบิดใต้เท้าเนาะ หวังว่ารอบนี้จะรอดนะ คืออิโนะผมมันบางมากครับ มันก็เลยตัวแตกไปได้นะ ผมเปิด skill เลยแล้วกัน ปืดเกมมาสเตอร์เปิดโล่อิตัสด้วย ทันเถอะขอร้อง โอเคโล่ทันหนูเกือบแตก จริงๆเมื่อกี้มันโล่ไม่ทันนะ <laughs> แต่ว่ารอดมาได้ ไม่เป็นไร เหลือ9วิเข้า phase 5ครับ phase 5เล่นเหมือนเดิมเลยฮะ ตอนนี้เนี่ยจะเหมือนเดิมแล้ว มันจะมีเลเซอร์กับระเบิดนะครับ2ท่านะ ที่เราต้องโฟกัสครับ แล้วเราก็จะสามารถเล่นไปจนจบได้ ถ้าเกิดไม่มีใครตายก็นะ ต่อมานะครับ เรามาดูที่ phase 5ครับผม damage น่าจะแรงขึ้นเยอะเลย0วินะครับ skill เลเซอร์ โอ้โห มันก้มเลยปะเนี่ย ใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวผมดูผิด โอ้ใช่ ทันไหมเนี่ย โอ้ย เกือบไม่ทัน เมื่อกี้มันศูนย์แล้วมันใช้เลยนะ เมื่อกี้แบบมันเร็วมาก แล้วก็เดี๋ยว skill ระเบิดน่าจะตามมาครับ
作用はないから。
มายัง มาไหมเอ่ย เอ้า มีคนตายไปแล้ว1ตัว อิโนะผมมันบอบบางมากเลยอะทุกคน ไม่เป็นไร ถือว่าเป็น guideline เบื้องต้นแล้วกันนะ เพราะว่าจริงผมอัดมาหลาย take มากเลยนะ คือมันยังถึกไม่พออะทุกคน มันเลยยังไม่สามารถยืนจนจบได้แบบชัวร์ๆ 100% ได้นะ อันนี้อยากให้เข้าใจผมด้วยนะ อ่ะ 10 ล้านแล้วไม่เป็นไร เลเซอร์มา phase 6พอดี ก้มยัง เอ้ย โอ้โห อันนี้เกมแกงครับ ไม่เป็นไร เราใช้ไม้ตายกันได้ป่าวะ เดี๋ยวเราใช้ตัวของเลโฮนะครับ การ skill phase 6เลยนะ เกมแบบเริ่มมายิง phase 6เลยเหรอ คือปกติมันต้องมาท่าอื่นก่อนนะ โอ้โห อีกนิดนึง โอ้โห มันช้ามากเลยอะ ได้ไหมเนี่ยตรงเนี้ย กะจังหวะถูกไหมเนี่ย 2 วิเนี่ย ปึ๊บ ไม่มีใครตุย ทีนี้เหลืออีก 9 วิครับ น่าจะหมดเวลาพอดี กด skill เลยแล้วกันนะ เพราะว่ามันจะหมดเวลาแล้ว ก็จะเป็น gameplay ประมาณนี้ครับ จะเห็นว่า damage พุ่งกระฉูดขึ้นมาจากคลิปที่แล้วเนี่ยค่อนข้างเยอะนะ ถ้าเกิดใครมาทันคลิปที่แล้วนะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมซ่อนคลิปที่แล้วไว้แล้วล่ะ จะได้ใช้คลิปนี้เป็น base เลยนะครับ เพราะว่าน่าจะสมบูรณ์กว่าเนาะ แล้วก็ได้หยิบตัว meta เนี่ยนะครับที่เขาเล่นๆกันเนี่ยมาใช้ด้วยก็คือในส่วนของอิโนะแล้วก็ตัวเฟอร์เรลนะครับ ส่วน damage ที่ทำได้จริงๆแล้วเนี่ยมันจะเป็น damage จากแพทริเซียตัวเดียวเลยนะ ทั้งดุ้นเลยคุณดู damage ที่เหลือเนี่ย ส่วนนอกนั้นเนี่ยมา buff ถึก heal ลดเกราะเพิ่ม damage ลด cooldown blah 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 นะครับต่างๆ มากมายเพื่อให้แพทริเซียเนี่ยทำ damage โดย damage ครึ่งหนึ่งเนี่ยคือของแพทริเซียนะ ส่วนอีกครึ่งหนึ่งเนี่ยคือทุกตัวรวมกันเนาะก็จะเป็นประมาณนี้ครับ หวังว่าจะประโยชน์มากขึ้นนะครับในการตีบอสโลกนะ ขอให้ทุกคน enjoy แล้วก็ได้รางวัลจากบอสโลกไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย สวัสดีจ้า